โอ้ยโอ้ย เบิ่งพี่น้องเบิ่งครับพุ่นพูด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  สิกินหอดมือคนพุ่นได้พี่น้องมึง
จับไว้อย่าให้มัน
เอ้ยเอ้ยพูด พูดเบิ่งติล่ะ
สวบเอามือ
โอ้ยมือซะนอมือซะนอ นอนปีนทองกินก็มีโอ้ยมือครับขาบมือคน
เป็นห่วง
เอ้ยกินดีแห้งคนเบิดละแป๊บเดียว สวัสดีครับมื้อนี้พอกับบ่าวน้องในช่องกบปลาพารวยนะครับพี่น้องเนาะมื้อนี้บรรยากาศยามมื้อแลงบ่าวน้องพาพี่น้อง มาล่องให้อาหารก้อนอีกครับพี่น้องมาเบิ่งเพราะว่าอาหารก้อนประมาณ3มื้อแล้ว แห้งแน่แล้วครับผมนี่เบิ่งเลยโยนลงไปถ้าอาหารก้อนเอาแห้งนี่เพิ่นสิฟูเด้อพี่น้องเด้อเบิ่งครับบ่าวน้องสิโยนลงให้เบิ่ง นี่เบิ่งเลยครับ นี่คืออาหารก้อน แห้งครับพี่น้องเพิ่นจะ ขึ้นจังซี่แล้วพี่น้องจะลอยขึ้นมาเลย เบิ่งเลยปลาเฮาจะไล่กิน อยู่แบบนี้แหละพี่น้องบ่อปลารวมนี่ก็จะมีทั้งปลา นี่ครับ สวายปลาตะเพียน ปลานวลจันทร์ ปลานิลปลาไนครับปล่อยลงเบิด พี่น้องเบิ่ง เบิ่งเบิ่งเบิ่งพี่น้องเพิ่นแป๊บเดียวสิเบิดแล้ว เขามุมนี่เลยครับผมเพิ่นมักผ้าเอาเขามาเขามุมเบิ่งพี่น้องเบิดละข้าวเดียว โยนไปกลางพี่น้อง อู้ครับเบิ่ง แป๊บเดียวเบิด น่ะเห็นบ่พี่น้อง เพิ่นก็สิไล่กินจังซี่แหละครับผมเฮาก็จะให้ โยนลงบ่อนี่อยู่ประมาณ4ก้อนพี่น้อง4ก้อนเฮาก็โยนลงไปเลยนะครับเนาะโยนจัก4ก้อนแล้วก็ เบิ่งเลยเพิ่นก็จะกินอยู่นี่แหละครับไล่กิน นี่ครับมาเบิ่งบ่ออื่นนำ พูด บ่อนั่นครับเฮาก็สิโยนลงไปเลยพี่น้องแต่ละบ่อนะครับเนาะบ่อนี่เฮาก็จะโยนลงไป นี่เดี๋ยวเพิ่นก็จะมาไล่กินเอง นั่นครับบ่แต่โยนลง ไล่แล้วพี่น้อง บ่อนี่ก็จะโยนลงไปอีก4ก้อนพี่น้องโยนลงไปเลยนะครับเนาะ นี่บ่าวน้องก็เฮ็ดเป็นตัวอย่างให้พี่น้องเบิ่งก่อน โยนไว้โยนไว้เลยครับนี่มาเบิ่งบ่อปลาสวายนำ เพิ่นเฮาโยนลงเพิ่นก็สิไล่กินนะพี่น้อง โยนลงไปเลย พูดพูดพูดไล่เลยพี่น้องไล่เลยพี่น้อง ปลาสวาย ว่าแต่โยนลงไปนี่บ่เหลือ แต่ละบ่อนี่สิไล่กิน อู้พี่น้องเบิ่ง แป๊บเดียวครับเดี๋ยวก็เบิด ถ้าอาหารก้อนเพิ่นแห้งนั้นเฮาโยนลงไปจะฟูขึ้นเลยพี่น้อง ปูนครับเบิ่ง ความแซ่บ ดึงลงไปแล้วพี่น้อง นี่บ่าวน้องตากไว้อยู่ประมาณ3มื้อครับผม ขนาดแดดบ่ดีปานใดเด้อพี่น้อง เพิ่นก็ยังแห้งเนาะ แห้งให้เฮาได้ นี่ก็สามารถ เก็บไว้เป็นเดือนได้พี่น้อง ถ้าอาหารบ่เบิดเนาะ เฮาก็จะมาโยนให้แต่ละบ่อจั่งซี้ล่ะครับผม มาเบิ่งบ่อปลา เบิ่งพี่น้องบ่ทันได้โยนอยู่ครับ มาแล้ว โอ้ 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 เบิ่งพี่น้อง เบิ่งครับ พูด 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 เบิ่ง เบิ่งปากเพิ่นกิน โอ้ย มึงติแล้วพี่น้องพู้น โอ้ โอ้ย โอ้ย เบิ่งพี่น้องเบิ่งครับ พู้น พูด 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 สิกินฮอดมือคนพุ้นเด้พี่น้อง เบิ่ง
จับไว้อย่าให้มันดึงไป
พูด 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 เบิ่งครับ เอ้ย เอ้ย พูด พูด เบิ่งติล่ะ โอ้ย มือซะน้อ มือซะน้อ เบิ่งพี่น้องเบิ่ง พูด นอนปีนท้องกินก็มี โอ้ย มือ มือครับ ขาบมือคน ขาบมือบ่าวน้องไปเลย <laughs> วานเป็นอาหารป่าพี่น้อง ขาบเอามือเลย กระโพดแห้ง พูด พูด พี่น้องเบิ่งครับ เอ้ย เอ้ย หลุดอีกซะน้อ กินอีกซะน้อมือข่อยนี่ เบิ่งติเลยพี่น้อง พามาใกล้ๆ ถ้าปล่อยไปนี่ โอ้ ตะเพียนก็มาพี่น้อง พูด ปล่อยไป พูด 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 เอาเขามุมไว้ เอาเขามุมไว้ เบิ่งเลยครับ ทั้งปลาตะเพียน ทั้งปลานี่ก็ไล่กินดีครับ โอ้ ขึ้นแล้ว ขึ้นโคกแล้วบัด เบิ่งพี่น้องเบิ่ง พูด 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 โอ้ ตะเพียนก็หลายครับ เพราะว่าบ่าวน้องเอามาปล่อยลงนี่ ทั้งตะเพียน ทั้งปลานวลจันทร์เนาะครับเนาะ เบิ่ง โอ้ โยนให้เพิ่นลงไปพุ้นเลย ไปแล้ว ไล่ไปแล้ว ตะเพียนปลานิล มักกินดีแฮงครับ พูด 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 เบิ่งติละพี่น้อง เพราะว่าเพิ่นจะบ่แก่นปานใดครับผม แป๊บเดียวกะเบิด โยนลงไปในบ่อปลาสวายนี่ ลงไปอีกก้อนที่สองครับ พู้น เบิ่งพี่น้อง ก้อนที่สองไปแล้ว ไปแล้ว พู้น พู้น ทั้งสวาย ทั้งปลานี่ โอ้ ไล่กินดีแฮงครับ เบิ่งติละพี่น้อง เราเป็นตาเบิ่งเลยครับ ได้ปลาก็ได้ออกกำลังกายนำ แป๊บเดียวนี่ ถ้าอาหารเฮาแบบ เพิ่นบ่ทันอันก้อนแก่นปานใดเนาะพี่น้องเนาะ ก็เบิด ว่าจะโยนลงไปครับ แป๊บเดียว พูด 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 มีแต่ตัวงามพี่น้อง ฟังเสียงเพิ่นได้เลย พูด พูด โพูน ลองตีแหละครับ มีแต่ตัวงามเลยพี่น้องปลาดุกนี่เนาะ นี่แหละครับผมอาหารก้อนของบ่าวน้องกะเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งนำเนาะครับเนาะ ก็คือเป็นอาหารที่ลดต้นทุนซอยพี่น้องได้ดีครับผมเพราะว่าบ่าวน้องกะเฮ็ดจังซี่ประจำพี่น้อง ว่าแต่เพิ่นเบิดแล้วเฮาก็ปั้นขึ้นใหม่เนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าส่วนผสมกะสิมีหลายอย่างครับบ่าวน้องก็มีคลิปให้พี่น้องเบิ่งได้เนาะครับเนาะ เฮาก็จะโยนลงไปเลย นี่ครับก้อนเพิ่นครับพี่น้องนี่ถ้าแห้งแล้วก็จะเป็นอยู่ แบบนี้ครับเฮาก็โยนลงไปเลยบ่อนี่ก็โยนลงไป นี่บ่อที่3โอ้ก้อนที่3พี่น้องปูนเบิ่งทีละ ปูนครับ กินแป๊บเดียวเบิด เบิ่งเลยปูน บ่อนี่ก็สิโยนลงไปอีกปึ๊บตุ้ม เบิ่งเลยปูนไปกินอีก เดี๋ยวบ่าวน้องสิย่างไปเอามาใหม่ครับผมกินดีแฮง เบิดแล้ว ให้บ่อละ4ก้อนพี่น้อง กินดี เดี๋ยวบ่าวน้องย่างมาเอาอาหารก้อนกันครับ บ่อนี่ก็เบิดเลยครับนี่ เฮาสิโยนได้ไปไกลแห้งพี่น้องโยนไปเลยจังซี่ไป ปูนครับ โยนไปแบบ เป็นอาหารก้อนแบบไปเลยบ่อนี่ก็ให้เพิ่นแน่นี่ปุ๊จังซี่ล่ะย่างกายโยนไปเลย เบิดอีกแล้วครับพี่น้องบ่อนี่ มาเบิ่งบ่อสุดท้าย กับปลาเข็งนำ ปลาเข็งนี่เพิ่นเป็นปลาที่ปากบ่ค่อยใหญ่เนาะ จะมาทดลองเบิ่งว่าปลาเข็งนี่ รุ่นนี้ ก้อนแบบนี้เพิ่นจะสามารถ กินได้บ่เนาะครับเนาะเดี๋ยวบ่าวน้องจะเอาลงให้เบิ่งบ่อปลาเข็งนี่ นี่เบิ่งพี่น้อง ปลาเข็งครับพี่น้องเบิ่งเลย ปลาเข็งเพิ่นก็สามารถกินได้คือกัน แต่ว่าอยากให้ดีก็ต้อง แบ่งออกครึ่งเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าเพิ่นเป็นปลาที่ ปากน้อย นี่ครับถ้าเป็นปลาเข็งเพิ่นก็จะ กินอยู่พี่น้องแต่ว่าก็สิ กินยากแหน่จักหน่อย นี่เบิ่งเลยเดี๋ยวเพิ่นก็ สิคอยทยอยกินมาเบิ่งบ่อปลาดุกเอามาผีเลยบ่ เพิ่นมาฟังพี่เบิด พี่ครับเบิ่งบ่าวน้องจะเอาให้พี่น้องเบิ่ง เบิ่งครับเบิ่งพูดพูดพูด เบิ่งติละพี่น้อง เอ้ยฟังเสียงฟังเสียงครับ พูดพูดพูด ฟังเสียงเลยครับ โอ้ปิดตาหิวแห้งครับพี่น้องมึงเอ้ยเอ้ย เอ้ยเอ้ยพูน เอ้ย เอ้ยเบิ่งพี่น้องเบิ่ง เอ้ยกินดีแห้งพุ่นเบิดละแป๊บเดียว เบิ่งเลยครับพุ่น พูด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  ว่าแต่เฮาจับไว้จังซี่นี่เพิ่นบ่ได้ไปไสพี่น้องพุ่นมานำเลยเป็นปุ่มมาคือเก่า นี่ครับเบิ่งเลย นี่ก็คือโยนลงไปนี่ลอยเลยเด้พี่น้อง นี่พูดพูด ปล่อยไปไปแล้วบัด ถ้าเฮาปล่อยไปสิพี่น้องเพิ่นก็ไปพูดไปเป็นปุ่มเป็นปุ่มไปเลย พูดแล่นออกกำลังกายไปอีก ไล่กินไป พูดพูด ยังหันเบิดพี่น้องพูด ยังไล่กินดีอยู่ครับ ปลาเข็งนี่จะกินยากแม่จังหน่อยพี่น้องเดี๋ยวบ่าวน้องจะ แบ่งออก แบ่งเคิงเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าเพิ่นกินยาก ปลาเข็งก็กินดีคือกันเพิ่นตอดกินอยู่ครับแต่ว่าเฮาต้องนี่ เฮ็ดออกจังสี่พี่น้องนี่ ถ้าออกแบบนี้เพิ่นจะกินได้ดีกว่า นั่นเบิ่งเลยครับ นี่นะกินได้ง่ายกว่ากันครับพี่น้อง ถ้าเฮา แบ่งออกให้เพิ่นเนาะ เพิ่นจะกินดี มาเบิ่งครับมาเบิ่ง เพิ่นสิมากินอีก มา อู้พี่น้องมาแล้วพี่น้อง มาคือเก่าครับหูแล้วว่าอาหารอยู่นี้ พูดฟังเสียงอุ้ย ขาบนิ้วขาบนิ้วพี่น้อง <laughs> ปลาขาบนิ้วคนเลย <laughs> มึงตีเลยพี่น้องนี่เอานิ้วเชียงหน่อยก่อน นิ้วสิเสีย <laughs> โอ้ยนิ้วย่อนไปจังสีบ่ได้เด้อพี่น้องขาบไปเลยเด้อพี่น้อง ขาบนิ้วบ่าวน้องไปเลย นี่ครับเบิ่งเลยก็พอได้เบิ่ง เป็นแต่เบิ่งดีเถอะครับพี่น้อง พูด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  ปล่อยไปเลย ขาบนิ้วคนครับพี่น้อง เบิ่งเลย ปลาเฮาก็จะได้ออกกำลังกายพี่น้องไล่กินจังซี่แหละครับผม บ่อนี่ก็คือบ่าวน้องบอกให้พี่น้องฟังครับก็คือ4ก้อนพอดีให้ยามมื้อแลงเนาะยามมื้อแลงยามมื้อเช้า แม่นต่อปลาพันโตพี่น้องเพราะว่าก็มีหลายคนถามบ่าวน้องนะครับเนาะก็ถามมาว่า ปลาจักโตให้อาหารจักก้อนจังซี่เนาะพี่น้องเนาะอยู่นี่ของบ่าวน้องนี่ก็ปลาก็อยู่ประมาณ800พี่น้องบ่ถึงพันเนาะแต่ก่อนสิมีอยู่ประมาณพันเพราะว่าสิอยู่นำบ่อปลาสวาย200ครับผม ก็คือซัมนี่เฮาก็สามารถให้อาหาร4ก้อนพี่น้องโยนลงไปเลยโยน1 2 3ลงไปเพราะว่าถ้าคือของบ่าวน้องก็อยากเบิ่งเนาะครับเนาะเฮาก็คอยให้เพิ่นเวิดแล้วเฮาก็คอยให้ครับผมแต่ถ้าพี่น้องแบบบ่มีเวลาจังซี่เฮาก็คือยามมื้อเช้าเฮาก็ย่างมาโยนลงเลย4ก้อนโยนปล่อยไว้เลยเดี๋ยวเพิ่นก็จะไล่กินเองครับผม ก็ ลดอาหารลดแบบลดต้นทุนเฮาเนาะครับเนาะก็คือแต่ก่อนในบ่าวนองก็ใส่อยู่ประมาณ3สอบ คู่มือนี่ก็เหลืออยู่สอบเดียวเพราะว่าเฮาก็จะให้คะกับน้ำแน่ เพราะว่าถ้าให้กินตาอาหารเฮานะก็จะใหญ่คือกันครับพี่น้องแต่ว่าเพิ่นสิใหญ่ช้ากว่ากันเดือนหนึงเนาะเพราะว่าเขาถ้าอาหารเม็ดนะก็จะเพิ่นก็สิใหญ่ตาม คือ3เดือนเพิ่นก็สิใหญ่ตาม3เดือนก็ได้ขายครับถ้าเป็นปลาอันนี้เฮาก็ต้องให้เสริมกันไปครับพี่น้องมันก็ให้ค่ากันไปเนาะ ก็อย่าลืมในช่องกบปลาพารวยด้วยครับเด้อกดไลค์กดแชร์กดติดตามบ่าวนองนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจเนาะบ่าวนองก็จะเฮ็ดคลิปให้พี่น้องมาเรื่อยๆครับผม คลิปนี้ก็สวัสดีครับบรรยากาศยามแลงพี่น้อง